ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม World of Tanks Blitz เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังที่มีชื่อว่า Type 71 นะครับ วันนี้เราจะมาเร็วๆกันหน่อยเนาะโอเค ก็สำหรับ Type 71 คันนี้ก็เป็นรถถังใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชัน 9.0 นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะสำหรับสายวิจัยนี้นะครับ ก็สายวิจัยนี้ผมใช้ Fake P ข้ามมาให้ค่อนข้างได้จะเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ข้ามมาหลายคันนะ โอเค เราจะมาดูกันที่มุสึนะครับ มิสุหรือมุสึอะไรก็แล้วแต่นะครับ เคมาดูกันเลยดีกว่านะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่จนอันตรายเลยล่ะนะที่ผมรู้นะ ก็เกราะจะหนามากๆใน tier 5นะครับ ก็ต้องยิงด้านข้างเอานะครับ เท่าที่ผมไปเล่นมานะครับ ติดปืน top เป็นที่ปืน 105มิลลิเมตรนะ ถัดมาที่จูนุนะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยแล้วกันนะครับ ก็พูดตามภาษาอังกฤษที่พอได้จะเรียนมาเนี่ยแหละนะครับ ก็จูนุเนาะ tier 6ก็ ดู ก็มีความเป็นญี่ปุ่นนั่นแหละ แล้วก็ป้อมทำไมมันดูแบบค่อนข้างที่จะโค้งมน ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ยิงง่ายนะ ติดปืน top เป็นที่ 88มิลลิเมตรก็ ปืนเหมือนกับปืน 90 นั่นแหละ damage พอกันนะครับ 200 กว่านะ ถัดมาที่จูโตะนะครับ tier 7 ก็มีเกราะ Space Armor มาข้างๆนะครับ รอบป้อมเลยนะครับ Space Armor นะ ก็ Space Armor ก็คือถ้าเป็นกระสุนAP ถ้าเป็นกระสุน AP สามารถเจาะเข้าได้โดยตรงเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเกิดเป็นกระสุนพวกที่มันเกี่ยวข้องกับระเบิดก็คือ HE หรือว่า Heat เนี่ย พวกนี้จะเวลายิงเข้าไปแล้วจะติด Space Armor ก่อน ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ได้ไปหาข้อมูลมาสักพักละ ก็คือก็เปิด Heat ได้ยิงยิงจุดอ่อนมันไม่ได้อยู่ที่ป้อมหรอก นี่อยู่ที่นี่มอบการนี่ เนี่ย แล้วก็ตัวถังพวกนี้มันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับคันนี้นะ แต่ไม่เคยเล่นนะ ผมบอกก่อนไม่ได้เล่นนะ แต่คืออันนี้คือเป็นจากการที่ไปเล่นคันอื่นแล้วไปยิงคันแบบจูนุจูโตะมานะครับนะตอนนี้ติดปืน top เป็นที่ปืน 105มิลลิเมตรถัดมาที่ชิเซ tier 8 คันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนเดิม ก็ตัวนี้ก็จะเหมือนชิลิเลย แต่หนากว่ามากๆนะครับ แล้วก็คือเหมือนแบบชิลิเลยชิลิที่เป็น Heavy Tank นะตัวใหญ่ใช้ได้นะครับดุใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เกราะนี่หนามากๆนะ200นะเอ้ยตัวถังดิตัวถังมันหนา200ป้อมมัน120ป้อมบางกว่า <laughs> ตัวถังแต่ก็ยิงเพจล่างได้นะครับง่ายๆนะติดปืน top ที่105เหมือนเดิมตัดมาที่ tier 9นะครับ tier 9ผมคันนี้ผมก็ได้เล่นมาก็ตัวนี้ชื่อว่า Type 68 นะแล้วก็ตัวนี้มันสามารถทำ SS ได้นะครับติดปืน top เป็นที่120มิลลิเมตรตัดมาที่ tier 10นะครับ Type 71 นะครับ ติดปืน top เป็นที่120มิลลิเมตร reload ตอนนี้ผมทำไวสุด 9.96 วินาทีนะครับเวลาเล็ง 4.4 วิเลือดอยู่ที่ 2,450 นะครับเกาะป้อมปืน 203 127 105 ตัวถัง 178 105 101 ก็ถือว่าแข็งใช้ได้ทำ SS ได้นะครับแต่ก็ต้องแบบต้องหวัง หลายๆอย่างเช่นเดียวกันนะครับต้องหวังโชคด้วยแหละไม่ใช่นั่นอย่างเดียวนะครับก็มุมกดมุมเงยตัวนี้ผมใส่เป็นตัวเพิ่มนะครับผมใส่เป็นตัวนี้เดี๋ยวเราจะพูดอีกทีนึงนะเอาเป็น original กันดีกว่า ก็ตัวนี้นะครับมุมกดมุมเงยนะก็คือ มุมเงย 16 มุมกด -6 นะครับความเร็วสูงสุดนะครับเดินหน้า 40 ถอยหลัง 15 เฉลี่ย 34 ก็ไม่เร็วเท่าไหร่หรอกนะก็ถือว่าค่อนข้างจะช้านะครับอัตราการหมุนตัวอยู่ที่ 43.74 วินาทีถือว่าอันนี้คือใส่ของ buff ไง ก็ อันนี้จะมาดูของอุปกรณ์พิเศษของมันนะครับเป็นอุปกรณ์แถวแรกนะครับชิ้นที่ 3 นะก็จะมีตัวเป็นตัวปรับเสถียรแนวตั้งรุ่นปรับปรุงทำให้บวกมุมเงย 3 นะครับแล้วก็มุมกดลงไปอีกนะครับก็อย่างละ 3 นะทำให้ มุมเงยมันเยอะขึ้นแล้วก็มุมกดมันเยอะขึ้นนะครับสามารถเล่นเนินได้นะครับ ก็อันนี้นะแต่คนจะใช้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำนะผมแนะนำทางซ้าย นะครับ แต่ถ้าใส่ทางขวา เราจะได้ความเร็วเพิ่มเติมและเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อัตราการหมุนตัวจะดีขึ้นกว่าปกตินะครับซึ่งบอกว่ามันดีไหมมันก็ดีนั่นแหละแต่แค่ว่าผมชอบเล่นเนินมากกว่าที่จะทำการแบบ rotate ไปซ้ายไปขวานะครับก็ขี้เกียจนั่นแหละนะครับขี้เกียจไปไปมาๆนะครับก็เลย เอาตอนนี้แหละนะครับ โอเคเรามาดู skin กัน ตอนนี้ ก็ถือว่าก็เท่มากนะครับผมบอกเลยว่าเท่มากๆนะ แต่ก็ตัวถังมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกนะครับมันก็ยังมีผีเข้าผีออกนะครับโอเคตอนนี้ก็ยังหาลายพรางสีดำแบบดำทะมึนมันก็มีแหละแต่แค่ว่ามันไม่ได้ทะมึนขนาดนั้นนะครับก็เลยเดี๋ยวต้อง รออีกทีนึงว่ายังไงนะแต่ลายพรางบิ๊กบอสที่สวยมากเลยนะ สวยมากๆ <laughs> แต่จริงๆบอกว่าลายพรางอันไหนมันดีที่สุดก็ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ก็คือว่าลายพรางตำนานอ่ะก็ถือว่าเท่ที่สุดแล้วล่ะนะครับแล้วมาดูกันที่ยุทธปัจจัยนะครับ ยุทธปัจจัยตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะ มีแค่อะดรีนาลีนกับเร่งเครื่องนะครับ ยุทธภัณฑ์ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนกระสุนก็ 25 18 5 นะครับ เอา heat ไปเยอะนิดนึงเนื่องจากมันเหมือนมันคือเวลาเล่นแล้วมันเจาะไม่ค่อยดีนะครับ ถึงจะใส่เจาะมันก็ยังเจาะไม่ดีดีนะ อาจจะบวกยากหน่อยแต่ก็พอได้อยู่อะนะ ส่วนอุปกรณ์ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ ก็เป็นเจาะเกราะกับเพิ่มมุมกดนะ เพราะว่าจะเอาเครดิตไปซื้ออย่างอื่นนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับ Type 71 นะครับ โอเค let's go let's go เข้าเมืองดีไหมเอ่ย จริงๆ มุมกดเราเยอะมากเลยเห็นไหม มุมกดเรา-9ซึ่งมันแบบมันสุดยอดนะครับ คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำการเอาอุปกรณ์นั้นขึ้นมา ผมคิดว่ารถคันนี้คงจะเป็นรถที่โกงมากๆนะครับ จริงๆนะ ถ้าเกิดว่ามันแบบเอามัน buff มัน full มันใส่ full buff อะแล้วใช้อุปกรณ์แบบเดิม ถือว่าคันนี้โกงนะครับ หมุน 43อะแถมมุมกด-9อะอันนี้มันก็เป็นเหมือนกัน nerf ประมาณนึงนั่นแหละ M103 มาแล้ว ก็คันนี้ผม โอ้ว้าว คันนี้ผมเล่นไปแค่ตาเดียวนะครับสำหรับในโหมดปกติ ถ้าที่ดูน่าจะเล่นไปตาเดียว แล้วก็ยิงไปไม่ได้เท่าไหร่ด้วยนะครับ ยังไม่ได้ชินกับมันสักเท่าไหร่ วิธีที่เล่นก็เจ๋งๆ ก็มีแต่ทำ SS นะครับ แล้วต้องเป็น SS แบบมุมไม่ได้มุมแบบเยอะ เอ้า เพื่อนไปละทำเป็น SS แบบมุมน้อยๆนะครับห้ามทำมุมเยอะนะ คันนี้มันตัวถังมันผีเข้าผีออกอะนะก็ต้องทำใจหน่อย โดนซ้ายขวา คือตอนนี้ความยากลำบากมันสุดๆเลยครับ ออกก็ไม่ได้นะ ดูดิ ซ้ายขวาเลย ออกมากก็โดนยิงทีมก็ไม่จริงๆผมไม่น่าขึ้นมาสูงขนาดนี้เซ็งมาก โอ้โห มันก็ตัวนี้ก็ตัดออกครับ ไม่ใช้ ซึ้งใจมาก <coughs> เปิดเกมมาแห้งแล้วตาแรกนะครับ นั่นแหละ โอ้ยังมีคนแย่กว่าเราอีกเหรอเนี่ย ไม่จริง ไม่น่าเชื่อ เราอุตส่าห์แบบอยู่แถวหน้าแบบสุดยอดเรา <laughs> ยังขนาดนี้เลยเหรอ เหลือเชื่อจริงๆ ก็ด่านนี้ไม่ค่อยเป็นมิตรสำหรับคนที่มีอุปกรณ์ที่ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ทำใจครับ ผมมั่นใจว่ารอเขาอีกสัก patch 2 patch อะให้เขารอ optimize ก่อน รู้สึกว่าคือจริงๆมัน optimize มาแล้วอะแต่บางคนมันก็ยังแบบ <laughs> นะ ซึ่งบอกว่าผมมีปัญหาอะไรไหม ไม่ค่อยมีอะแต่เฟรม drop ไปประมาณ 3 เฟรมประมาณนั้น ก็ 3 เฟรมก็ <laughs> แทบไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะ โอเค เรา spot คันวาง IS4 โอ้ my god God of เนิน ฉันละเกียดจริงๆ ตอนนี้ TD เขามี 268 กับเทอร์ทอยนะครับ ซึ่งก็ ไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะ แล้วก็ไม่อยากจะโผล่เยอะด้วยนะ MT เราชนะแฮะ งั้นขอลองโผล่ไปยิงคันว่างหน่อย <laughs> แดงแปรดเลย โอ้โห หน้าแดงเชียนะ อุ๊ย ยิงอะไรอ่ะ อ๋อ ยิงเพจล่างนะครับ เพจล่างมันก็บางอยู่นะ จุดอ่อนมันก็นี่แหละ เพจล่างเนี่ย เพจล่างกับป้อม เจ็บแสบมากนะครับ อ๋อ โอเค ทีดีอยู่นี่ ขอบคุณครับ ยิงตรงนี้ได้ไหม โอ้ย ปืน น่าจะเอาอุปกรณ์เพิ่มนะครับ น่าจะอัพสัก6ช่อง ประมาณนั้นแหละ ถ้าอัพสัก6ช่องก็น่าจะพอเล่นได้อยู่ แต่ผมอัพมาแค่2ช่องนะครับ ก็อาจจะลำบากหน่อย อันนี้ขึ้นยากอ่ะ มันมีคันวังแฮะ ต้องรอแบบตัวหลุดมา โอเค ไทย 84 มันหลุดมา ไทย 84 หลุด ได้นะ ได้นะ โป๊ะ เยี่ยมยอด เกาะโคตรดี แต่ปืน เป็นอะไรที่น่าปวดใจอยู่นะครับ คันวังยังอยู่ไหมเอ่ย ยังอยู่แล้ว ยังอยู่แล้วเล่นตรงนี้เลย damage เราก็ไม่ได้แรงด้วยนะครับ หันหัวให้ damage ไม่ได้แรงอ่ะ damage มันเป็นปืน120ครับ damage มันจะไม่ค่อยเที่ยงตรงเท่าไหร่ แล้วตรงนี้ก็มีปัญหา ping อย่างหนักนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ thank you มากเมาส์ ทำได้ดี ปืนก็ไม่ได้แม่น damage ก็ไม่ได้แรงนะครับ เคลื่อนที่ช้านะเนี่ยข้อเสียเลยนะ ping อีกอะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้ทีมดีนะครับ แต่ผมเล่นไม่ดีเท่าไหร่ ทีมดีจริง ไหวป่ะเมาส์ ไปช่วยได้นะ ถอยช่วยได้อยู่ IFC มันขึ้นสูงอ่ะ ขึ้นสูงมาก ถือทอยส์ อีทไป WT ตาย ไปดิ เล่นเนินระดับนี้เลย เล่นเนินระดับนี้เลยนะ ตอนแรกจะยิงเจอทอยละ 2 จิต 2 ใจอยู่ คันวัง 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 อย่าเพิ่งลง โอ้ย อย่าเพิ่งลง ลงทำไม โอเค ดันได้เลยแล้วกันนะครับดันเลย เฮ้ยสวย อุ้ยว้าว เจ๋งเลยนะเนี่ย OHE อู้ ตอนนี้พิมพ์ดีครับเป็นการให้ดูเฉยๆแล้วกันว่ามันอะไรยังไงบ้างนะครับแต่มันก็ไม่ได้เจ๋งลูกตาอย่างนี้หรอกนะครับได้อะไรภารกิจลาดตระเวนวอด <laughs> JG เรามี JG อยู่ข้างหลังแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เล่นขอเล่นซ้ายแล้วกันนะครับ ถ้าไม่โดนลุมนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่านั่นมา JG เราได้ตรงนี้ลาย A แน่นอนนะครับ JG ลิงลาย A เราแค่สปอตเราให้ JG ยิงนะครับแล้วเราก็ค่อนข้างจะ peek หน่อยแต่อย่า peek มากนะส่วน MT นี่ช้าช้าแล้วนะครับครึ่งนาทีแล้วยังไม่ถึง C เลย แว็บขอแว็บแว็บหน่อยนะแว็บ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  ทำไม HT โผล่ลาย B วะ ขอ cap ก่อนแล้วกันนะครับ cap A MVO ไม่อยากขึ้นมากเดี๋ยวเสี่ยงเกินไปนะครับ ตรงนี้ผมเคยมีประวัติหลายๆรอบแล้วนะครับ ในคลิปที่ เอ้ยยังไม่ลงนี่หว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่ากลายเป็นว่าเรา spoil ซะงั้น ยังไม่ถึงนะครับคลิป เดี๋ยวก็ถึงในไม่ช้านะ อีกไม่นานนะครับเดือนหน้า email to ดันเลยแล้วกันนะครับ td move jg jg line b q line c อ่ะ โอ้แย่แล้วล่ะ ตอนนี้ควรจะถอยดีกว่าSS Bo SS Bro Hello โอ้ย <laughs> โดนทั้งแม็กเลยไหมเนี่ย โอ้โหมันยิงอะไรอะ อะไรอะ ยิงอะไรอะไม่เห็นอะไม่เห็นรอยเลยอะไรวะ สุดยอด ไม่เป็นไร3 นัดเต็มเต็ม ใครช่วยได้ไหมไอ้มี เอาเลย นี่มันอีมิวมันเก่งจริง ฉันขอยอมรับในตัวนาย ยิงเพจล่างแล้วเหรอ หลบ กระสุนพิเศษ ไม่ใช่เชือกวิเศษแต่เป็นกระสุนวิเศษนะอ๋อมันยิงป้อมเราอ๋อมันยิงน่าจะยิง ลองป้อมมั้ง ไปอย่าง damage ไม่แน่นอนนะครับตัวนี้นะ บางทีก็405บางทีก็300 304อย่างเงี้ย ไม่แน่ไม่นอนเลย TP รีบนะรีบต้องรีบนะ คาร์ลอยช้าช้ามากๆช้าเกินไปไหม HE ปัง490 1นับในใจแล้วนะครับ2แล้ว3แล้ว เก็บ เหลือ 121B แต่ไม่น่าจะทันแล้วล่ะน่าจะจบก่อนนะครับ คนนั้น เฮ้ย เคไม่ให้โอเคแต่คือโดนอีมิวยิงน่าจะยิงกับเปิดทีหรือยิงฐานรองปืนนะครับ หนักๆไปเลยนะครับ โอเค โอ้โหทีมเขาเล่นอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับทีมเขาแย่นะโอเคสำหรับตาสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโหมด Uprising นะครับ โอเคตัวนี้มีกลับด้านนะครับซึ่งก็ น่าจะเกรียนใช้ได้อยู่นะครับ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เต็มไปหมดเลย <laughs> คนเล่นแคลนเต็มไปหมดเลยปาร์ตี้ด้วยเราโดนบูลลี่แน่เลย คือการที่ผมมานั่งปั้นไอ้พลรถถังของไทย71เนี่ยทำให้ผมแบบเจ็บปวดใจมากนะครับจากการโดนบูลลี่นะครับ คือโดนบูลลี่ทุกโหมดเลย <laughs> มันเหมือนมันบางทีมันเก่งแค่แบบบางจุดนะมันไม่ได้เก่งแบบทั้งหมดไปดิเชิญ เหมือนมันเก่งแค่แบบโหมดปกติครับ เก่งในแค่บางแง่นะ ผมนี่แซดมาก ไม่เข้านะเปิดฮีท โดนอีกหนึ่งนะครับตอนนี้ทีมเราไปฟีดนะครับ ว้าว หลบไปดิ แบม หลบปุ๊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 บ อ่ะอ๋อไม่มีใครยิง support เลยเหรอ อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหโฮลี heavy คันไปไหนเอ่ย โอเคแคมป์อยู่ข้างหลังได้ ถ้าเราตายคันถ้าเราอยู่เราตายแล้วก็เราก็จะไปแคมป์บ้างนะครับ ก็เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะ ทีมแย่ขนาดไหนก็ต้องแย่ตามทีม ไม่ใช่ เอา หลังเข้านะครับ หน้าก็มีหลังก็มาเลือดก็จะหมดตัว ขวาก็มียิงไม่โดนสวยอะไรของเขาเนี่ย แบบ จ่าชิแม่ เอ้ยหลบหลี หลบหลี หมุนโอ้โห เอ้ยหมุน โดนบูลลี่ ไอเฮอร์บูลลี่ เกลียดการบูลลี่มาก นี่ เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็จะทำการแคมป์เหมือนพวกเขานะครับ จริงๆเกมนี้มันต้องเล่นแบบนี้แล้ว เพราะว่า มันไม่เด็ดขาดแล้วแต่ก่อนมันก็เป็นเกมที่สนุกนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่เด็ดขาดแล้ว ไม่ดันให้ด้วย บังด้วย ไม่ต้องมาบ่นด้วย น่าจะกดกลับด้านครับ ฮัลโหล ฮัลโหล กลับด้าน เทคนิคเดียวกัน ยิงไม่โดนด้วย โอ้โห ไทย54ไม่ T54 สวยอยู่ ไฟนรก โฮลิ โฮริ โยกยัตตา เดลิน3 2 1เร็ว สวยมาก1คิว ตอนนี้เก็บ สัก500เพื่อที่เผื่อว่าจะสุ่มได้ไฟนรกหรือไม่ก็ไฟฟ้าช็อตนะครับ แล้วก็ อะไรอีกอันหนึ่งของ tier หนึ่งอะ ต้องลุ้นของ tier หนึ่งด้วย บัฟเรียบร้อย Cashable เอาไปเพื่อน แวบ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 1 2ไม่เข้า สวยมากที22ทำได้ดี ไหวปะ ช่วยหน่อยก็ได้วะไหนๆเลือดมันก็น้อยแล้วอะ ช่วยเข้าไหนก็ได้นะ โอ้ เอาหายตัวตายอยู่ดีโทษทียังพอมีความเป็นจิตใจความเป็นมนุษย์อยู่นะครับเรายังช่วยมา ดันให้นะ มาสปอตให้ทีมแล้วก็ให้ทีมนั้นขึ้นมานะให้อยู่ในที่ที่ได้เปรียบก่อนครับบางทีอยู่ในที่เสียเปรียบแล้วมันแย่ เฮ้ยเขามี ฟันว้าว nice JG มีกระสุนสายฟ้า โอเคนะครับก็หลังจากที่ผมมาเช็ค ฟุตนะครับ ฟุตพังนะครับได้แค่นิดหนึ่งนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัดของโหมดนี้ต่อนะครับว่าไทย71มันเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้อยู่ด่านในทุ่งน้ำแข็ง ทุ่งน้ำแข็งมากนะครับ เฮ้ยเย้ยโว้ โย่ เย้ยเมาส์ double เมาส์ ผมมี2เมาส์ คุ้นๆแฮะ อะ ถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่า ไม่อยู่ละถอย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  เย้ย ยิง ว้าว medium อ๋อ medium เราไม่ใช่คันแกร่งนี่ว่า280 คี280หนักใจเลย ยิ้มแห้งเลยวะ ใครว่าคันนี้โกงวะเนี่ย ไม่เห็นจะโกงเลย ยิงบางทีก็เบาเบา โดนยิงง่ายด้วย อะ ใครว่าคันนี้มันเก่งวะ เอาเขาไปส่งเอาเขาไปเข้าค่ายมาสิ คันนี้มันโกงจริงๆหรือเปล่า อยากจะให้รู้ไว้ คันนี้มันไม่ได้โกง มันเป็นแค่คันกระแสเฉยๆเขายังไม่รู้เมตามันแต่พอเขารู้จุดอ่อนและเมตามันก็เป็นแค่รถถังธรรมดาคันนึง เลือดเหลือ3ครับโดนมดกัดก็ตายแล้วนะ3 2 1 แบม เย้ยเจจี ไม่นะ อย่าไม่นาย เกือ นี่ โซโกคังซื่อมันมาเล่นผมแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว งั้น มาไหมอะ ถ้ามาต้องลงตรงเนี้ยแล้วต้องหันมาหาโชคดีจัง พูดว่าโชคดีไม่ได้เลยเหลือ3เนี่ย เฮ้ยโอ้ my คันนี้ก็ไม่ได้โกงอะไรนะมันก็ คือหลังจากที่มันคนอื่นมันจับไต่ได้คันนี้มันก็ไม่โกงแล้วอ่ะ มันผ่านมาได้สัปดาห์2สัปดาห์แล้วมันจับไต่คันนี้ได้แล้วเพราะฉะนั้นคันนี้มันก็เป็นรถถังทั่วไปนะธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะ สำหรับ Type 71ก็ประมาณนี้นะครับก็ พูดง่ายๆว่ามันไม่ได้ดีเลยล่ะนะ สำหรับผมคือ Type 71มันก็เป็นรถถังคันหนึ่งที่มันก็เท่และมีสไตล์นะครับเหมือน STB1 นั่นแหละนะครับ ก็มัน <coughs> จะพูดว่าดีไหมมันก็ดี แต่แค่ว่ามันก็ไม่ได้ดีไปกว่าคันอื่นเท่าไหร่นะครับ มันก็ดูว่า มันก็เป็นรถถังที่หน้าแข็งนั่นแหละหน้าแข็งหน้าทนแต่พอเขาจับไต่ได้มันก็ไม่ได้เก่งมากอย่างที่คิดนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ รถกระแสมันเป็นรถกระแสถือว่าเล่นได้นะ แต่มันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับยังฟาร์ม damage ได้ไม่ดีเท่ารถคันอื่น นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่สำหรับตัวนี้ก็พอว่าเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันในรถถังคันหน้านะ ก็ โอเคไว้เจอกัน